ถัดมา ถัดมาเบย
Remaining.
โบโบ
เฮ้ยมึงเป็นคนดูของมึงได้ไง
ไอ้ยบอกให้กูเล่นไมครับอ่ะ
ไอ้คุย
มันก็ลองมาบอกให้กูเล่นไมครับบ้างดิ
มามาอยู่ช่องดี ดี ดี for you ดีกว่าเฮีย
มันก็ลองมาบอกให้กูเล่นไมครับบ้างดิเฮีย
ดีกว่าเยอะกูบอกเลย
โอ้โหหนึ่งร้อยหนึ่งสามตัวไอ้เหี้ย โคตร triple โลไอ้ฟูเขาให้มัน triple โลแล้ว เหี้ยนั่นก็หนึ่งร้อยหนึ่ง
อ้าวเฮีย
เฮ้ย
I don't let you ace, motherfucker.
เหี้ย
โอเค
Very solo.
ฟ้องฟ้องหิวปะโอเคหิวเองได้ละ
ไม่ไม่ไม่
ข้างหลังอะไรอ่ะ
หืม
อยู่มิด
ไอ้ฟูสวย เหนือตัวรอด
สวย
อ่ะปืนที่อะไร
เออ
ไปแล้วมั้งไปแล้วกัน
ไม่ไปชุบแล้วไม่ไปชุบ
เมียวเมียว
เร็วเร็วยิ้มยิ้มอะไรยิ้มอะไรยิ้มยิ้ม ท้องอ่ะ
มองมา
สี่หนึ่งหรือไงวะ
ไม่อยู่
ท้องท้องท้อง
เล่น
ไม่รู้ มันวางมันวางมันวางเอวางเอวางเอ
I have no money
สวยวัยรุ่นสวย
โอ้ ต้องชุบปะเนี่ยต้องชุบปะเนี่ยต้องชุบปะเนี่ย
เกินฟูเกิน
แต่คือมันมา
Vandal เนี่ยนะแต่กูใช้ Vandal ไม่เป็นนี่
มาบีเร็ว
ไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้ เอโล่งอะไม่ใช่หรอ
เอโลง
ยังยังยังมันไปเองหมดแล้วมันไปเองหมดแล้วไปบีมาบีมาบี
มืออาชีพใช้เอโลง สรุปเออวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอแหละ
อ่ะเต็มเลยฟุก
บอกแล้วว่าเอโล่ง
มันโยกมาบีไงเฮีย
ตอนนี้ก็ยังโล่งอยู่นะเอ
ใช่
โอ้ยเฮีย
ขอบใจมาก my friend ฮ่า
เฮ้ เฮ้ยโคตรเฮียเลยสัตว์
ฮ่า คือรู้ว่าคิวจอยอยู่แถวนี้กูได้ไม่เดิน
เฮ้ย งูกูรู้ว่าอยู่ตรงนี้แต่กูไม่รู้ซ้ายหรือขวาไอ้สัตว์งูงีงูงีไอ้สัตว์มีด้านซ้ายตรงนั้นเดี๋ยววะ
เอาไปรุ่น
ฮ่าฮ่า
เอ้ยไม่ทำไมกูเป็นโล่ตลอดเลยวะ
ฮ่า
โลกมนุษย์
โอ้ไปเลยวอร์ด
อยากให้มึงไปก่อนเดี๋ยวมึงไม่ไปอ่ะ
วอร์ดวอร์ดสโนเนมจีเฮด
ยังไงมึงก็ไม่ไปกูจะไปก่อนแม่งเลยเฮ้ย
ฮ่า